สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปายก็จะมาแนะนำนี่เลยค่ะ กันแดดตัวใหม่ของแบรนด์ B'Secret นะคะ ก็คือกันแดด W ทู เอ็ม นะคะ เพิ่งเปิดตัววันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ มีปันปันเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ วันนี้ปันปันก็ลงมาจากฮอลเลยนะคะ ไปทดสอบตัวครีมกันแดดกันตัวนี้ ว่าจะแบบขึ้นไปรับพวกรังสี ยู วี อะไรเงี้ย มากๆเนี่ย จะทำให้กันแดดของเราเนี่ยมันเยิ้มหรือเปล่า ปรากฏว่าพอเอ่อวนวนฮอไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วก็ลงมานะคะ ปรากฏว่าหน้ายังใสอยู่เลย ถ้าใครอยากจะเห็นไลฟ์สดนะคะ แนะนำให้ไปดูที่เอ่อของคุณวูดดี้นะคะทำการไลฟ์สดให้ดูกันสดๆเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง ปายก็เพิ่งเพิ่งแกะกัน เดี๋ยวจะเทสให้ดูเลย นะคะ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ หกเหลี่ยมตามสไตล์ B'Secret เขานะคะ นะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ว้าวว้าวว้าว ข้างในนะคะ ก็จะเซฟตัวกันแดดไว้อย่างดีเลย นะคะ เฮ้ยน่ารักค่ะ นี่นะคะ Honey Foundation นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก เรามาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นข้างข้างหลัง ข้างหน้า เปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีม เนื้อครีมจะเป็น แบบนี้ เนื้อครีมจะเป็น สีเนื้อนะคะ เทสก่อน มันจะมีความ ลื่นๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใส อุ๊ย ทาปุ๊บ เนียนเลยค่ะ คือมันไม่มีความเยิ้มเลยอะ ทาไปปุ๊บ เนียนไปกับผิวเลยอะ กลิ่นก็หอมน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวจะมาทาที่หน้าให้ดูกันนะคะ ทาครึ่งหน้า อันนี้คือหน้าที่แบบว่าเพิ่งกลับมาจากงานนะคะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย เดี๋ยวจะทาให้ดู ทาประมาณนี้ มันจะออกเป็นเนื้อแบบ มูดมูดวิบวิบอะ ทาเกลี่ยง่ายมาก ดูดิ สำหรับวันเบาๆเนี่ย คือ ไม่ต้องทารองพื้นซ้ำก็ได้นะคะสำหรับวันเบาๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราต้องการออกแบบออกงานนะคะ ต้องการหน้าแน่นๆเนี่ย ก็รองพื้นไปนิดนึงก็ได้ ชอบอะ ดูนะคะ หน้าข้างนี้ยังไม่ได้ทา หน้าข้างนี้ทาแล้ว เนี่ย มันก็จะแบบ ชุ่มชื่นไปเลย ขอด้วย ตัวนี้นะคะ พิสูจน์จากแลบมาแล้วนะคะว่าค่า เอส พี เอฟ เนี่ย คือ ห้าสิบ จริงๆ ไม่ได้เหมือนแบบบางบางแบรนด์นะคะ มันจะมีนะคะ คนที่แบบเอาไปทดสอบว่ามันมีค่า เอส พี เอฟ ตามที่เขาแจ้งไว้หรือเปล่า ปรากฏว่า มัน มันมี เอส พี เอฟ ไม่ถึงนะคะ ก็คือแบบบอกเราไว้เฉยๆ แต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาทดสอบจากแลบมาแล้ว ว่าค่า เอส พี เอฟ เนี่ย ห้าสิบ จริงๆ แต่ว่า ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือแบบ เนียนเรียบไปกับผิว หน้าเราก็ขาวขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วย นี่ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อกับปายได้นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะคะ อืม ฝากด้วยนะคะ กันแดด ดับเบิลยู ทู เอ็ม นะคะ กันแดดครีมน้ำผึ้งป่า แล้วก็ครีมน้ำผึ้งป่าและ มาร์คลูกผึ้งค่ะ